สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูปาปริชาติแก้วม่วง ในการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะได้ศึกษาในสาระหน้าที่พลเมือง วัฒนธรรมและการดำเนินชีวิตในสังคมค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ การเมืองการปกครองของไทยค่ะ หนังสือที่จะใช้เรียนนี่ค่ะเล่มนี้นะคะ เป็นแบบเรียนค่ะ และอีกเล่มหนึ่ง เป็นแบบฝึกหัดค่ะ เรื่องที่จะศึกษาในวันนี้นะคะ สถาบันพระมหากษัตริย์ตามระบอบประชาธิปไตยนะคะ เรื่องแรก สถาบันพระมหากษัตริย์ในสังคมไทยนะคะ สถาบันพระมหากษัตริย์อยู่คู่กับสังคมไทยมาเป็นเวลาช้านานเลยค่ะ มีความผูกพันอย่างแนบแน่น และลึกซึ้งกับสังคมไทยนะคะ เหตุผลที่สถาบันพระมหากษัตริย์กับสังคมไทยอยู่เคียงคู่กันมาอย่างยาวนานก็เป็นเพราะว่าพระมหากษัตริย์ทรงยึดหลักทศพิธราชธรรมนะคะ ในการปกครองประเทศ เรามารู้จักกับหลักทศพิธราชธรรมกันค่ะ คราวนี้ครูปาจะให้เป็นหลักการจำนะคะ อาจจะเป็นคำพูดที่ไม่ถูกต้องตามหลักราชาศัพท์นะคะ ต้องกราบขอประทานอภัยท่านผู้ที่มีความรู้นะคะ ซึ่งครูปาจะให้หลักการจำตรงนี้นะคะ เด็กๆท่องได้แล้วก็จำได้ว่าทศพิธราชธรรมมีอะไรบ้างนะคะ ทศพิธราชธรรมคือหลักธรรมของพระราชา ทานศีลบริจาค ซื่อตรงอ่อนโยนเพียร ไม่โกรธ ไม่เบียดเบียน อดทนยุติธรรมค่ะ อีกรอบค่ะ ทศพิธราชธรรม คือหลักธรรมของพระราชา ทานศีลบริจาค ซื่อตรงอ่อนโยนเพียร ไม่โกรธ ไม่เบียดเบียน อดทนยุติธรรม นี่คือหลักการจำนะคะ แล้วถ้าจำได้เราก็จะเข้าใจในหลักข้ออื่นๆ เราไปดูความหมายกันค่ะ แต่ละข้อมีความหมายว่าอย่างไรบ้าง หลักทศพิธราชธรรมข้อที่1นะคะ ทานหมายถึงการให้โดยไม่หวังประโยชน์ตอบแทน ดังในภาพนี้นะคะ พระมหากษัตริย์ไทยทรงมีหลักทศพิธราชธรรมด้านทานนะคะ ซึ่งก็คือคุณธรรมข้อหนึ่งที่มีอยู่อย่างบริบูรณ์ในจิตใจของคนไทยก็คือการให้ และพระมหากษัตริย์ไทย พระองค์ทรงนำหลักธรรมข้อนี้มาปฏิบัติค่ะ ต่อไปข้อที่2ค่ะศีลหมายถึงความประพฤติที่ดีงามทั้งทางกาย วาจา ใจนะคะนี่คือ พระมหากษัตริย์ไทยก็ทรงรักษาศีลนะคะ ข้อที่3บริจาคหมายถึงการเสียสละความสุขส่วนตนเพื่อส่วนรวม ข้อที่4ความซื่อตรงหมายถึงการดำรงตนอยู่ในความซื่อสัตย์สุจริตนะคะความซื่อสัตย์สุจริตเป็นพื้นฐานของความดีเด็กๆจะต้องอบรมให้เกิดขึ้นในจิตใจเพื่อจะได้เติบโตขึ้นเป็นคนดีมีความซื่อสัตย์นะคะ ข้อที่5ความอ่อนโยนหมายถึงการมีอัธยาศัยไมตรีมีกิริยาสุภาพนุ่มนวลมีสัมมาคารวะต่อผู้ใหญ่นะคะอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอนะคะ นี่คือภาพที่พระมหากษัตริย์ไทยทรงมีความอ่อนโยนนั่นเองค่ะ ข้อที่6ค่ะความเพียรหมายถึงความวิริยะอุตสาหะในการทำงานในการปฏิบัติงานนะคะโดยไม่ย่อท้อต่อความลำบากนะคะดังในภาพนี้พระมหากษัตริย์ไทยมีความวิริยะอุตสาหะเดินทางไปเยี่ยมเยียนราษฎรในถิ่นที่ทุรกันดารในถิ่นที่เดินทางไปยากลำบากนะคะพระองค์มีความเพียรค่ะไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากนั่นเอง ข้อที่7ค่ะความไม่โกรธหมายถึงไม่มุ่งร้ายผู้อื่นไม่อาฆาตพยาบาทผู้อื่น ทั้งต่อหน้าและลับหลังด้วยนะคะนี่ยื่นไมตรีจิตต่อกันนะคะ ข้อที่8นะคะการไม่เบียดเบียนนะคะก็คือ การไม่สร้างทุกข์ให้แก่ผู้อื่นการไม่นำของผู้อื่นมาเป็นของตนโดยที่เจ้าของไม่ยินยอมนะคะภาพนี้ทำไมเกี่ยวข้องกับการไม่เบียดเบียนเด็กๆดูนะคะพื้นที่เดินทางขึ้นภูเขานะคะเป็นไปอย่างลาดชันพระองค์ไม่สร้างทุกข์ให้แก่ผู้อื่นค่ะเดินด้วยพระองค์เองเลย ข้อที่9นะคะความอดทนหมายถึงความอดทนต่อสิ่งต่างๆทั้งทางกายวาจาและใจนะคะหรือหลักธรรมเรียกว่าขันตินั่นเองขันติคือความอดทน คืออดทนต่องานที่ตรากตรำถึงจะลำบากกายน่าเหนื่อยหน่ายเพียงไรก็ไม่ย่อท้อค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะข้อที่10ความยุติธรรมซึ่งก็หมายถึงความหนักแน่นถือความถูกต้องเที่ยงตรงเป็นหลักไม่มีอคติไม่หลงในลาภสักการะใดๆนะคะพระองค์ทรงมีความยุติธรรมนะคะ ความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยนะคะ สถาบันพระมหากษัตริย์ในประเทศไทยก็คือเป็นสถาบันหลักของชาตินะคะ มีความสำคัญต่อสังคมไทยนะคะ คนไทยทุกคนควรเทิดทูนและเคารพในสถาบันพระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์ไทยทรงมีความสำคัญต่อสังคมไทยดังนี้ค่ะ ความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ในสังคมไทยนะคะ ข้อที่1ค่ะ ทรงเป็นประมุขของชาติ ทรงเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทย ข้อที่2นะคะ ทรงเป็นศูนย์รวมแห่งความเป็นชาติและความสามัคคีของคนในชาติ และข้อที่3นะคะ ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ ผู้ใดจะละเมิดมิได้ค่ะ ต่อไปข้อที่4นะคะ สร้างความเป็นปึกแผ่นให้แก่ชาตินะคะ ดังในภาพนี้ที่เห็นก็คือความเป็นปึกแผ่นนี้ก็คือสืบเนื่องกันมาตั้งแต่อดีตเลยนะคะ ดังเช่นในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ พระองค์ทรงกอบกู้เอกราชนะคะ และอีกในสมัยหนึ่งก็คือในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ ทรงกอบกู้เอกราชของชาติไทยมา แล้วก็ตั้งมั่นให้ชาติไทยเป็นปึกแผ่นมาจนถึงปัจจุบันค่ะ นะคะ ข้อที่5ค่ะ ทรงทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมแขนงต่างๆ ซึ่งทำให้สิ่งนี้ตกทอดสืบมาจนถึงปัจจุบันค่ะ ข้อที่6ค่ะ ทรงนำความเจริญก้าวหน้าในด้านต่างๆจากต่างประเทศนะคะ เข้ามาเพื่อพัฒนาบ้านเมืองให้ทัดเทียมกับนานาอารยประเทศ อย่างเช่นในสมัยพระมหากษัตริย์ในรัชกาลที่5นะคะ แล้วก็พระองค์ทรงมีการเลิกทาส มีการเลิกไพร่และทาสนะคะ แล้วก็มีการเดินทางด้วยรถไฟนะคะ มีการเรียนนะคะ ส่วนพระมหากษัตริย์ในรัชกาลที่7ก็มีการให้ประเทศไทยได้ใช้รัฐธรรมนูญนั่นเองค่ะ พระมหากษัตริย์ในรัชกาลที่9ก็ยิ่ง ให้คนไทยมีหลักการปฏิบัติตนนะคะ ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ อย่างเช่นข้อที่7นะคะ ทรงเป็นผู้นำในการพัฒนาเช่น การปฏิรูปประเทศ ในสมัยพระมหากษัตริย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรนั่นเองค่ะ พระมหากษัตริย์ไทยทรงประกอบพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์แก่ประชาชนชาวไทยอย่างมากมายเลยนะคะ ทรงรับฟังปัญหาและความเดือดร้อนของราษฎรแล้วนำมาแก้ไขเพื่อให้ราษฎรอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ การเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะแนวทางการจัดการที่ดินและน้ำเพื่อการเกษตรที่ยั่งยืนนะคะที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงศึกษาและเผยแพร่ให้กับประชาชนได้ไปใช้นะคะ การจัดสรรที่ดินที่มีทั้งหมดนะคะแบ่งเป็น 30 30 30 แล้วก็ 10 นะคะ 30 แรกเป็นการปลูกพืชผักสวนครัวและเลี้ยงสัตว์นะคะ 30% ที่ 2 ขุดสระกักเก็บน้ำไว้ใช้นะคะ 30% อีก อันนึงก็คือการทำนาข้าวและอีก 10% จัดเป็นที่อยู่อาศัยค่ะ ทฤษฎีใหม่หัวใจเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ทฤษฎีใหม่เป็นแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเกี่ยวกับการจัดพื้นที่ดินเพื่อการอยู่อาศัยและมีชีวิตที่ยั่งยืนโดยมีการแบ่งที่เป็นส่วนๆนะคะได้แก่พื้นที่น้ำพื้นที่ดินเพื่อที่ทำนาปลูกข้าวและก็พื้นที่ดินเพื่อการปลูกพืช ไร่นานาพันธุ์และที่ดินนะคะและที่ดินที่เอาไว้สำหรับอยู่อาศัยและเลี้ยงสัตว์ค่ะนี่ดังภาพจำลองอันนี้เลยนะคะเกษตรทฤษฎีใหม่ จบการนำเสนอไปแล้วนะคะเด็กๆคะเรามาทำแบบฝึกหัดกันหนังสือเล่มที่คุณครูให้ทำแบบฝึกหัดนะคะก็คือเล่มนี้นะคะ เล่มสีที่แนะนำไปตอนต้นคลิปนะคะให้เด็กๆเปิดงานไปหน้า 25 ค่ะ 25 จะเป็นการจุดประกายความคิดนะคะสถาบันพระมหากษัตริย์มีความสำคัญต่อสังคมไทยอย่างไรนะคะ ประมาณนี้ค่ะตอบว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทย แล้วก็แบบฝึกหัดที่1นะคะพระมหากษัตริย์ไทยตามระบอบประชาธิปไตยให้นักเรียนเขียนคำขวัญหรือบทกลอนเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ไทยมา1คำขวัญนะคะคิดเองได้เลยนะคะ ครูปายกตัวอย่างอันนี้ให้ ศูนย์รวมใจไทยทั้งชาติคือสถาบันชาติศาสตร์กษัตริย์ คนไทยร่วมใจจงรักเทิดทูนพิทักษ์สถาบันกษัตริย์ไทย ค่ะเด็กๆคะเราทำแบบฝึกหัดหน้าต่อไปเลยค่ะเป็นข้อที่2นะคะให้นักเรียนวาดภาพหรือหาภาพเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ไทยติดลงในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะแล้วนำมาตอบคำถามกรอบนี้ค่ะ นะคะยกตัวอย่างครูปาเลือกภาพนี้นะคะ แล้วข้อที่ 2.1 ถามว่าจากภาพตรงกับการทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจตามหลักทศพิธราชธรรมในด้านใดต้องตรงกับหลักทศพิธราชธรรมให้ได้นะคะเราต้องนึกดูว่าภาพที่เรานำมาเนี่ยเป็นหลักทศพิธราชธรรมด้านใดถ้าเป็นภาพนี้นะคะก็คือด้านการบริจาคค่ะ แล้วต่อไปข้อ 2.2 ล่ะคะ พระราชกรณียกิจดังกล่าวส่งผลอย่างไร คำตอบก็คือทำให้ราษฎรพ้นจากความเดือดร้อน มีขวัญและกำลังใจที่ดีค่ะ 2.3 ถามว่านักเรียนจะนำแบบอย่างที่ดีของพระองค์ท่านมาปฏิบัติอย่างไร ตอบประมาณนี้เลยค่ะ มีความเมตตากรุณารู้จักช่วยเหลือผู้อื่น และ 2.4 สถาบันพระมหากษัตริย์ตามระบอบประชาธิปไตยมีความสำคัญต่อสังคมไทยอย่างไร นี่ค่ะทำให้สังคมไทยมีความสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน คนในชาติอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข และข้อสุดท้าย 2.5 นะคะ การศึกษาพระราชกรณียกิจและการปฏิบัติตนตามพระบรมราโชวาทสอดคล้องกับคุณธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ข้อใดนะคะ รักชาติศาสตร์กษัตริย์นั่นเอง จบการนำเสนอคลิปไปแล้วนะคะ ให้เด็กๆไปติดตามงานนะคะ ที่คุณครู มอบหมายให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้จะขึ้นมาอีกบทหนึ่งแล้วนะคะ และหวังว่าเด็กๆจะ รักษาเนื้อรักษาตัวแล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าในตอนเปิดเทอมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ